สวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้มีอีกคนหนึ่งจะมาตัดไปแสดงละครที่วัฒนธรรมไทย เขาจะมาตัดทรงปลาหมอคางดำนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูครับ ทรงปลาหมอคางดำดูนะครับ นี่ครับทรงปลาหมอคางดำอันนี้คือหัวปลาหมอครับเนี่ย ครับปลาหมอมันจะเป็นหัวอย่างนี้แล้วมันมีเขี้ยวเข้ามานิดนึง ครับนี่ปลาหมอคางดำนะครับเนี่ย ปึ๊บนี่หัวปลาหมอครับปากปลาหมอ ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันก็ตัดออกนิดนึงให้ตรงนี้ยาวๆหน่อยนึง ครับดูนะครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ทรงนี้เขาเรียกทรงปลาหมอคางดำที่เขากำลังระบาดอยู่ในทะเลมันหากินปลากินกุ้งกินอะไรทุกอย่างเลยครับเนี่ย มันเป็นปลาหมอคางดำนี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ ดูนะครับเนี่ย ปึ๊บแล้วแล้วปลาหมอคางดำนี่มันจะต้องใส่เบอร์หนึ่งนะครับ เอาปัตเตอร์เลียนเบอร์สองปรับฟันขึ้นสูงสุดใส่เบอร์หนึ่ง ดูนะครับตัวปลาหมอคางดำมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บนี่ ปึ๊บใส่เบอร์หนึ่งปึ๊บนี่ พอเพื่อที่จะให้มันมีปากกว้างๆหน่อยอย่างนี้ครับปลาหมอคางดำครับตัวนี้มันแก่กักมันออกหนวดครับปลาหมอคางดำ มันออกหนวด ปลาหมอมันออกหนวดนะครับนี่ดู ทรงปลาหมอคางดำ ปลาหมอมันออกหนวดแต่ตัวนี้ไม่คมเราเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าแบตมันนอน
โอ้
นี่ครับทรงปลาหมอคางดำปืด ปืด ปืด ปืดนี่ นี่ เอาตัวนี้ออกดีกว่าเพราะว่ามันทำลายไม่ได้ไอตัวเบอร์หนึ่งอ่ะมันมาติดปัญหาตรงเบอร์หนึ่งแล้วผมไม่สระมาประมาณห้าเดือนเนี่ยแหละครับ ผมไม่ได้ใส่ร้ายแขกนะครับเพราะว่าผม จะทำปลาหมอคางดำให้ได้ ครับ นี่ ดูนะครับตัวปลาหมอ โอ้ยกำกู กำอียอด
หยอดหยอดน้ำมันอาจารย์
หยอดยังไงก็ไม่หาย ปรับฟันเบอร์หนึ่งให้ได้พอมันตัดเบอร์หนึ่งมันตัดยากปลาหมอคางดำ ครับ คนเขาเขาจะไปแสดงละครเราต้องทำให้ดีที่สุด เพราะว่าทรงนี้เป็นทรงปลาหมอคางดำด้วย นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับตัวปลาหมอนี่ดูหางปลาหมอครับ
อ๋อโอเคครับ
อ่านี่ดูหางปลาหมอครับ ดูด้านหลังนี่ทรงหางปลาหมอครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับดู
อ๋อโอเคครับโอเค
ดูฝั่งนี้นะครับ
โอเคโอเคครับ
ปลาหมอคางดำตัวมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้เป็นปลาหมอครับนี่หางปลาหมอ ปึ๊บนี่ตัวหางปลาหมอนะครับ ด้านข้างเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ทรงปลาหมอคางดำ มันตัดยากนะครับปลาหมอคางดำนี่ไประบาดอยู่ในสภาไประบาดอยู่ใน พวกชาวบ้านจะนับรับซื้อหกสิบเป็นตันเลยครับ หกสิบตันจะขายกิโลละ ห้าบาทสิบห้าบาทนี่แหละครับเขาจะเอาไปทำเป็นปุ๋ยเป็นอาหารสัตว์ ปลาหมอคางดำนี่เราชาวไทยเรารณรงค์กันให้ไปนี่เนี่ยดูตัวหางปลาหมอครับ ฝั่งนี้ก็เอาออกครับเนี่ย ครับ ครับเนี่ยปึ๊บ ปึ๊บนี่ ทีนี้เรามาดูปากปลาหมอคางดำนะครับเนี่ย หัวมัน เป็นอย่างนี้ปึ๊บ ฝั่งนี้ เป็นอย่างนี้ตัวนี้ตัวกินทุกชนิดเลยครับกินตั้งแต่ ตั้งแต่ขนไปจนถึง ไปถึงกุ้งเนาะ ปลาหมอคางดำตัวนี้ดูครับคางดำจริงๆด้วยหนวดจมูกก็โด่งครับ นี่แหละครับทรงปลาหมอคางดำครับผมให้ดูรอบๆเลยนะครับ เอาช้าๆสไลด์ดูนะครับนี่ ตรงนี้เราก็จะทำให้เป็นเงาหน่อยๆเพื่อเขาจะทำลายครับนี่หางปลาหมอครับนี่ ดูตัวหางมันนี่ดูหางมันนี่หางปลาหมอคางดำไอ้ตัวนี้กินไม่เลือกครับ กินตั้งแต่อยู่กรุงเทพมาถึงบ้านดงก็กินเหมือนเดิมครับ กินอย่างเดียว ครับนี่ ดูด้านหน้าครับ ครับเสร็จแล้วครับ สวัสดีครับทรงปลาหมอคางดำครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยครับสวัสดีครับ